สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับ Belove นะ เมื่อวานก่อนลองอัดคลิปดูไพ่ครั้งแรกไป ก็รู้สึกแบบเสียงมันยังสั่นๆยังไงไม่รู้เนาะ นี่ วันนี้เรามาใหม่ เดี๋ยวลองเรียนรู้ไปด้วยกัน เปลี่ยนมุมกล้องแบบใหม่ก่อน เดี๋ยวค่อยๆหาไปว่าอะไรมันจะเหมาะกับเราเนาะ ใครที่ชอบในการดูไพ่หน้าไพ่อะไรอย่างเงี้ย ก็มาฝึกดูด้วยกันได้นะ เดี๋ยววันนี้จะลองฝึกแบบว่าให้ตื่นเต้นน้อยกว่าครั้งแรกหน่อยนึง เออ ดูซิว่ามันจะออกมาดีไหม ครั้งแรกทำหัวข้อพลังงานของคนในเจ็ดวันใช่ปะ นี่วันนี้เรามาลองหัวข้อนี้ดีกว่า ภายในสามสิบวันนี้ เอ่อ จักรวาลจะส่งใครมาเจอคุณ ดีป่ะ มาลองฝึกกันดู ก่อนอื่นนะคะ Belove ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอให้เปิดทางให้ Belove ได้ดูดวงของคุณผ่านไพ่นี้นะคะ อย่างง่ายดายแล้วก็อ่านได้แบบไม่มีติดขัดเนาะ ใครที่ได้เข้ามาก็ขอว่าขอมี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มีวาสนาด้วยกัน มีบุญมาเจอกันอะไรอย่างงี้นะ เรียนรู้ไปด้วยกัน พร้อมยัง พร้อมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลองสับไพ่กันดู จักรวาลจะส่งใครมาพบกับคุณภายในสามสิบวันนี้ สับไพ่ก็ไม่ค่อยคล่องแล้วเนี่ย โอ้ย เอาไหม มือใหม่ มือใหม่ อืม อีกทีนึง ไม่รีบร้อน บทเรียนที่สอง ดูซิว่าจักรวาลจะส่งใครมาเจอคุณ ภายในสามสิบวันนี้นะ สับกันเห็นเห็นเปิด โอ๊ย ล่วง ล่วง เปิดกันเห็นเห็นนี่แหละ ไม่มีเตรียมอ่ะ หมอมือใหม่ อ่ะ อันดับแรกนะ Belove ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้สักสี่ใบเนาะ ว่าคุณเป็นยังไงกันบ้าง นี่ ตึ๊บ ใบแรกขึ้นมาเป็น The World ว้าว สาวสวยหนุ่มหล่อ ที่มีอัธยาศัยดีเนาะ ภาษาอังกฤษเก่งเรียนเก่ง ภาษาต่างประเทศเก่งติดต่อสื่อสารกับ คนต่างประเทศแล้วก็มีความคิดมุมมอง ที่ไม่เหมือนใครอะนะ เออ แล้วก็แบบว่า เก่งด้านการสื่อสารเนาะ สามารถติดต่อออนไลน์ไปได้ทั่วโลกนะ เก่งมากเลย อืม ไพ่ Strength ราชินีรูปหัวสิงโต ดูสิ เขาจะเป็นคนเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงมาดูคลิปนี้นะ ก็จะเป็นคนที่แบบว่า มีความสามารถมากๆ แล้วก็คือแบบว่า เออ สามารถทำเรื่องงานยากๆให้เป็นงานง่ายๆได้ สามารถ แบบว่า เรียกง่ายๆ ถ้ามีแฟนก็คือแบบว่าดวงค่อนข้างข่มแฟนหน่อยเนาะ เป็นราศีสิงห์ได้นะ ไพ่ Strength อ่ะเป็นไพ่ประจำราศีสิงห์ แล้วก็ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือแบบว่า อาจจะมีดวงที่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ มีผู้หญิง ช่วยอุปถัมภ์อะสตรีอุปถัมภ์แต่ไม่ได้หมายความไม่ไม่ได้หมายความว่าไปเกาะผู้หญิงกินนะ แต่หมายความว่าคุณน่ะจะมี ผู้หญิงคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่ข้างห่างๆไม่ว่าจะเป็น เอ่อหัวหน้างานหรือว่า แม่อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะที่เขาแบบว่า ช่วยส่งเสริมคุณอยู่นะ ตึ้ง ไพ่ห้าดาบ แต่ว่าตอนนี้พลังงานคือแบบว่ากำลัง ยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่กับการต่อสู้อาจจะช่วย มีการงานที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึกว่า เหนื่อยนิดนึงกับการที่แบบว่าต้องต่อสู้กับ อุปสรรคที่เข้ามาในงานเนี่ยนะ แต่ว่ามันเป็นไพ่ที่แสดงถึงความฉลาดหลักแหลมนะ เออคุณก็สามารถเอาชนะ ไปได้ง่ายๆเนาะแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะต้องเตือนนิดนึงว่ามันเป็นไพ่ที่แสดงถึงอ่าอาจจะมีอีโก้สูงนิดนึงอะไรเงี้ยก็ลดลดลงมาหน่อย ก็จะเป็นผลดีกันเนาะ ใบที่สี่มองเห็นไหมเนี่ย ไพ่หกไม้เท้า มันเป็นไพ่ถึงความใช้อ่าความสำเร็จไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะตอนนี้ พลังงานของคุณน่ะอยู่ในความสำเร็จ มันยากมันต้องอดทนแต่ในที่สุดคุณก็ จะได้ชัยชนะแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำเนาะ อ่าเป็นไงบ้าง อันนี้นะมันเป็นธาตุ ไม้เนาะ เอ่อธาตุไม้อะไร กรกฎไม่ใช่ อันนั้นธาตุน้ำ ธาตุ เอ้ย มันเป็นธาตุไฟ ไม่ใช่ พูดผิด ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ก็นี่นะ เมษสิงห์ธนู ถ้าเป็นดาบก็คือมิถุนตุลกุมเนาะ แล้วก็ราศีสิงห์ได้นะ อ่ะ แล้วเรามาดูกัน แล้วใครล่ะที่จักรวาลส่ง จะส่งมาให้เจอคุณ เอ่อ ภายใน สามสิบ วันนี้ อันนี้ ขอสี่ใบนะ เพื่อที่แสดงของคนนั้น ตืบ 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 นี่มาแล้ว ใครเนาะ โห ไพ่ไฮโรแฟนต์นะ เป็นไพ่สังฆราช คนที่เขาจะมาหาคุณเนี่ย อยู่ในราศีพฤษภได้นะ ธาตุดิน เอ่อ เขาจะเป็นคนที่แบบว่าคงแก่เรียนอะ ฉลาดหลักแหลม แล้วก็สมถะ เอ่อ ชอบศึกษาหาความรู้ อาจจะเป็นคนแบบว่าเก่งทางด้านการเรียน แต่ว่าด้านความสัมพันธ์อะไรเงี้ย อาจจะเป็นคนขี้อายหน่อยๆ เออ เป็นครูบาอาจารย์ได้นะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ นักค้นคว้าทดลองแนวคิดวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย ใบที่สอง The Empress เอ่อ เป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่ อ่า มีพลังงาน เอ่อ เฟมินีนที่แบบว่ามีความอุดมสมบูรณ์ ใจดี มีความเป็นแม่สูงเนาะ ก็คือสามารถแบบทำงาน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานด้านการเกษตร หรือว่าด้านอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ย อืม น่ารักเรียบร้อย ไม่ใช่น่ารักเรียบร้อย เอ่อ ใจดี อบอ้อมอารี มีความเป็นเพศแม่สูง โห แล้วก็มาเจอ Hermit อีก อันนี้ อันนี้สังฆราช อันนี้สังฆราช อันนี้ Hermit เห็นไหม คือค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบว่า จิตใจใฝ่ธรรมะ มีความเป็น เอ่อ คุณคิดถึง คือเขาไม่ได้ยากจนนะ เขามีตังค์ แต่เขามักจะทำตัวเหมือนคนสมถะ เหมือนไม่มีอะไรเลยอะ่ะ เออ เป็นครูบาอาจารย์หนังสือหนังหาเยอะ สิ่งที่เขาจะเลือกซื้อคืออะไร คือพวกหนังสืออุปกรณ์การศึกษาการเรียนที่เขาสามารถเอาไปต่อยอดได้นะ เป็นคนคงแก่เรียน แต่ต้องเป็นคนขี้อายด้านความสัมพันธ์นะ ใบสุดท้าย หนึ่งดาบ เออ แต่ก็คือเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวอยู่นะคุณ เออ ตัดสินใจแน่วแน่มั่นคงอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะมาส่งคนมา จักรวาลก็จะส่งคนที่พูดมาเนี่ย มาเจอคุณได้ นี่นะ อันนี้ก็คือเป็นราของไพ่ของราศีกันนะ อืม ราศีกันได้ อันนี้พฤษภเนาะ แล้วก็เป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะ Empress ก็คือ จำไม่ได้ละ เกิดวันอะไรไม่รู้ วันศุกร์หรือเปล่า เออ แล้วถ้าเขามาเจอคุณนะ เขาจะคิดยังไงกับคุณ ไหนลองดูสิ ขอไพ่ความรู้สึกของเขาสักสามสักสี่ใบ ปึ๊บ เอาปิดไว้ก่อน เปิดทีละใบสนุกดี ปึ๊บ ใบแรก เพจดาบ คือ เด็กดาบนะ อัศวินดาบ หกถ้วย Tower ว้าว เขาอาจจะเป็น คู่คนเคยรู้จักกันมานะ เอ่อ ถ้าไม่รู้จักกันในชาติเนี้ย บางทีอ่ะเขาอาจจะเป็นคนคู่ของคุณชาติที่แล้วที่ เอ่อ ก็เรียกอะไรนะ ให้คำสัตย์สาบานว่าจะมาเจอกันชาตินี้ แล้วก็ต้องมาเจอกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม อาจจะเจอกันอย่างกระทันหันนะ ไปเจอกันที่แบบว่าในสถานที่ที่แบบเอ้ยไม่น่าเชื่อ แป๊บเดียว เดินชนกันแล้วสบตากันเลยอะไรประมาณเนี้ย แบบกระทันหัน หรือว่าอีกในหนึ่งก็คืออาจจะไปเจอกันตรงที่ สถานที่ที่แบบโบราณ นึกออกปะ อะไรนะ พวกแบบ เออ อุทยะ เขาเรียกอะไรนะ พวกที่เขาเป็น เอ่อ วัดเก่าๆ ที่มัน โบราณโบราณแล้วอะไรอย่างเงี้ย เจอกันที่นั่นเนาะ เออ เพราะว่า เออ ไม่แน่นะ มันอาจจะเป็นสถานที่ที่คุณกับ คนคนนั้นน่ะเคยเจอกันเมื่อชาติก่อน แล้วก็มาเจอกันชาตินี้ แล้วคือ ปิ๊งปังกันอย่างทันทีทันใดไม่ได้ตั้งตัวก็ได้นะ อ่ะ แล้วดูซิว่า ความสัมพันธ์ต่อจากนี้หลังจากสามสิบวันนี้จะเป็นยังไงเนาะ อีกสี่ใบ ตึ๊บ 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 เนี่ยมาดูกันดิ สองดาบ The Moon หกดาบ แล้วก็ห้าเหรียญ เออ มันอาจจะเป็นความห่างไกลกันนะ Belove ว่ามันเป็นคน เป็นคนที่แบบว่า อยู่ อยู่กันไกลอ่ะ มันต้องมีการเดินทาง แล้วก็ อาจจะมีความแบบว่าไม่มั่นใจในการความสัมพันธ์ที่จะ คบกันว่าจะไปทางไหนอะไรประมาณเนี้ย กล้ากล้ากลัวกลัวที่จะคบกัน อืม แล้วก็ มันพอห่างไกลกันน่ะ มันก็อาจจะทำให้เกิดแบบว่า ความแบบ เหงาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกแบบโหยหาอาดูรกันอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวมาดูผลบทสรุปซิว่าคุณกับเขาอ่ะจะคบกันรอดไหม ขอสักอีกสักสี่ใบแล้วก็ปิดจบคลิปนี้เนาะ คลิปฝึกที่สองของเรา อ่ะ อีกสี่ใบ ตึง ว้าว Temperance สิบถ้วย สิบดาบ คิงถ้วย โหยคุณ เขารักคุณแน่นอนนะ แต่ว่าอดีตที่ผ่านมามันอาจจะมีความเจ็บปวดซึ่งกันและกันมันเลยทำให้เกิดความไม่มั่นใจที่จะคบกันน่ะ เออ ก็เลยเกิดความรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรให้มันมีการเปลี่ยนแปลงกันไม่เหมือนเดิมอ่ะ มันถึงจะคบกันได้ แต่ว่าเขาอ่ะก็มีความรักคุณมากเลยนะ เป็นคนที่แบบว่ามีความโอบอ้อมอารี มีความรักให้คุณ แต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เอ่อแก้ไขปัญหาที่เคยมีกันมาเนี่ย ก็จะคบกันได้นะ มาดูบทสรุปหน่อยดิว่าไปสุดท้ายคุณได้อะไร ตึงเงวแปดถ้วย โอ้ แสดงว่ามันอาจจะเกิดแบบว่าความไม่มั่นใจจนสองจิตสองใจอะว่าจะคบกันดีไม่คบกันดี ตัวคุณในอดีตก็เคยอาจจะเคยเดินจากเขามาแล้วก็โดยที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปตายเอาดาบหน้า คุณก็เลยไม่มั่นใจในความรู้สึกนี้ก็เลยเกิดเป็นไพ่เดอะมูนขึ้นมาใช่ไหม เออ ผลสรุปมันก็ประมาณเนี้ยในสามสิบวัน แต่ว่ามันก็เป็นคนที่เป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว หรือว่าชาตินี้คนในอดีตที่เคยแบบว่าเลิกลากันไปนะ อันนี้มันก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะคบหรือเปล่า เนาะ โอเค เป็นอันว่าคลิปที่สองของเราในการฝึกอ่านไพ่ก็ Belove ขอจบเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณที่อุตส่าห์มาฝึกด้วยกัน ยังไงก็ฝากคอมเมนต์หรือว่ากด subscribe คลิป Belove ด้วยเนาะ แล้วก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ